เดี๋ยวเบิ่งให้ก่อนลูกสาวคนเวลา เหลืออันเดียว
โอ้ โอ้ เอ้า มาเอาโยนมาเลยโยนมาเลย โยนมาโยนมา มันไปทางคุณแล้ว อุ๋งอิ๋งมันไปทางคุณแล้ว
เอามาแดงมาเลย
ถ่ายรูปบ่จ้ะ ถ่ายไปแล้ว ถ่ายกับไอ้ใกล้ไปแล้ว มันไม่หรอก
ขยับมาเลยครับขยับมา ขยับมาเลยครับผม วัด บาท มาพานบ่ ครับผม
สีเมาสาดเราใส่เสือ
เอาไปให้เขียนซื้อ เอาว่าแม่จีให้เขียนบ่
คือจังอาฉีดมือไว้อยู่มานี่ล่ะ
เอาสีอะไรสีแดง ไป สีแดงครับ ไปเซ็น ไม่เซ็นข้างหน้านี่แหละเขียนตัวน้อยๆบ่ลบ
เวลาเส้นยศไทยลาบ้างนะครับ
โอ้เสือมันเลย เต็มเลยเหล่าแช่เย็น
เวลาเส้นไหนจะเออรวบแล้วซัก รวบตัวอยู่ในบรวบตัวนี้ผมว่าหมาเลย
เราไปอยู่เสียมุมนี่ล่ะ
อันนี้เขียนเสือซักลบบ่
บ่ลบ
ฮะ
บ่ลบ
อย่างนี้ล่ะเขียน
บ่ลบ ลบบ่บ่ลบ กระเป๋าน่าจะมีเด็ก เออเพราะว่า
เอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยเซ็นพอดีแล้วเป็นของน้องเลย พอดีแล้วเป็นของนาง
ไอ้ลบตกขึ้นมานะโหฮาเลยนะ นะ กูจากบาทไปทักที จากบาทไปจาก
จะไปลงประตูน้ำว่าสันนะจะไปต่อ เอาอยู่บางที่เนาะ จังหวะ
วันที่สองมาบ่ สีทารถ6 โมงหมดละ
จังหวะหารถ6 โมงไม่ได้เฮ็ดงานบ่
บอกงานขาย9 โมง 10 โมงงานเจ้าของเนาะเห็นยังไงก็ได้ แล้วมื้อนี้ก็หนีลูกพี่มาเนาะ แต่เห็นงานยังมื้อแลง
นั่งแล้วบัดนี้ นั่งลงสีนั่ง
เอามันจะแจกเอามันจะแจก
แกนั่งแกจ้ะ
มาเลย
พ่อคือหลายกล้องแท้
พอที่หลายกล้องเลย
เอาใจสีได้จ้ายูทูบเบอร์ไปก็ได้ เห็นว่าพอกันใช่ปกติเดินสิ
ไปแม่ว่างเราไป ไปกับไปว่างแล้วแม่
บ่ว่างจักเที่ยดอก
บ่ถอยแล้วไปนี่หลายเนาะ
เอาพี่บีขึ้นไปจังไหนน่ะ นึกว่าแบบว่าปีน
เจ็ดโล ออกข่าวช่อง 8
ไปจ้าเพื่อน
ไปไปไป
ไป
ไปไป
ระยะบ่ไกลรถก็สิเกียไป เกีย500 โลก็ยังว่าจิ้มจิ้ม กล่าวไปสอง
อ่อนแล้วเด้อฟังเอาเด้ออ่อนแล้วเด้อพอหัก ไปมามา ไปมามา
ขอวัด
เลยเห็นเรายกมือ
นั่นสองเจ็ดหนึ่ง
เอาแล้วแต่โศกไปโศกมันตัว
ไม่หยังล่ะน่ะ
ไปโศกมัน
ดี
7 1 7 1 โอ้ย 7 วันนี้รางวัลที่หนึ่งเลยถึงแน่นอน
ลาบอกว่าสู้ๆเด้อ
ไปยังก่อน
71เนี่ย 71เนี่ย
ไปยังก่อน
ลาบ่เลย
เขาบอกโอเคเขาบอกได้ว่าเจ็ดนะ
เลยกลับบ้าน
งามหลายมากหลาย
เอา 713
713
เจ้าเฮ็ดจังซี่เลยว่ะ
713
3
71
โอ้ยเจ็ดหนึ่งไปแล้วค่ะนี่ 713 เลข
กลับบ้านไปจ้า
ซื้อ
713
โอ้ยจังได๋ว่า 713 บ่ได้บอก
ย่านมันอันซื้อนะ
เป็นเลขพ่อจุกไอ้พ่อจับกันยังกันเนาะสอง
อันแล้วว่าเลขที่ด่านซื้อไว้แต่มือเพิ่นจุดธูปพุ่นน่ะย่านมันอัน
แม่
ซื้อดักไว้เขาดักไว้ก่อนมันสิบ่อันนี่
สารแม่ฮันนี่
ว่าปกติเราบ่จุดธูปเด้มันแปลกๆเราคือจุดเลยเด้
ไปแล้วกลับแล้วหุ่นไปแม่ ไปแม่บ้านโอ้คนนั้น
ว้าผัดปูพัดเซ็ตเลยอ๋อแล้วแล้ว
วัดก็ได้
ลบอยู่ครับ
ต่อแล้วมิหลัง
ลบ
ต่อแล้วมิหลัง
ลบ
เขียนมา
เจอกันข้างในหลังบ้านนะครับ
หลังบ้านกันขายหลายบัดนี้
เอาน้ำมิหลังปากกาน้ำมิหลังยังบ่รู้
แวดกับพอดีว่ามา
แม่แล้ว
มา